สวัสดีครับวันนี้ช่องบ่าวเล็ก ชาแนลนะครับสิพามาชมนะครับ รถเกี่ยวร้าน บีพี แทรกเตอร์นะครับ งานแรกแฮกหมานครับ วันนี้เป็นวันที่ 21 ตุลานะครับ พ.ศ. 2565 นะครับ เอางานแรกแฮกหมานนะครับกข 105 100 กข 15 นะครับ ปีนี้คนละครับกับ ช่างใหม่นะครับ สายดันนะครับ มากับ ช่างปั้นเล่นแต่โทรศัพท์นะครับ นี่ครับ ปีนี้ <laughs> นี่ครับ ปลาลอบปลาลอกเขาว่าเนี่ย นี่ครับปลาลอบ ปลาลอบปลาลอบนะครับได้ปลาคอ สองตัวนะครับเดี๋ยวจะเอาไปให้ พี่สาวนะครับ วันนี้มาเกี่ยวเข่าพี่เขยนะครับ นาแรกแฮกหมานของปี 65นะครับ ปีนี้ ได้ทีมงานเสี่ยชัยมา ซอยเกี่ยวพี่เกี่ยวน้องบางคนบอกว่าโอ้ยคันร้านรถเกี่ยว ออกไปเกี่ยวจังสี่สิซื้ออยู่บ่รถเกี่ยวโอ้ยจะไปคิดจังสั่นครับมันก็คือเฮา ออกมาเกี่ยวให้พี่น้องซื่อๆแหละครับเพราะว่าหา งานให้ ทีมงานนะครับเสี่ยชัยว่า พอแต่เกี่ยวเอิ้นก็ไปบ่เอิ้นก็บ่เป็นหยังครับ นี่ครับวันนี้เฮามาพ้อกับ DC 105X นะครับ ร้าน บีพี แทรกเตอร์อยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีนะครับปีนี้ เฮา นี่ครับเขาสูงเกือบท่วมรถครับ ถ้า150เฮากะ105 105มันก็บ่เป็นหยังครับ DC 105X นะครับ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย เข้านาปีแล้วครับ 105X ครับ ทีมงานเสี่ยชัยนะครับ ของร้าน บีพี แทรกเตอร์อำเภอ ชุมพลบุรีนะครับพี่น้อง พี่นี่เก็บรถ105ไว้นะครับ กับ93 DC 93G นะครับ กับ 70G นะครับ มาบริการพี่บริการน้องนะครับปีนี้ น้ำหลายครับปีนี้ นี่ครับมองอยู่ไกลๆครับ เขาเครื่องรถด้วยครับ เขาหนา ครับฟังพี่เขาสีงามก็ครับ ทางพี่เขา สวยงาม เขายืนครับทางพี่ เมื่อที่ นี่ครับ ช่างใหม่โคกสูงกับ สร้างปั้นครับลูกชายเสี่ยชัย ลูกช่างหมูช่างหมูเขาว่า นี่ครับ เอางามครับทางผิด DC 105X นะครับ เขางามครับปีนี้ครับเขากข105นะครับ โอ้ยางมาไกลเลยครับโอ้ย500 เมตร แดดหนาหนาวฮ้อนครับแดดหนาหนาว นะครับ 105X นะครับ ของร้าน บีพี แทรกเตอร์ เกี่ยวเขาหน้าบ้านน้องกระเดาครับ นี่แหละครับเขาเขตสุรินทร์นะครับเขาเป็นเขาสูงครับ เมื่อแต่การแท้ครับพ่อแล้วครับ เครื่องรถครับ พี่น้อง โอ้ยเฟี้ยงครับเฟี้ยงเนี่ย ครับ เอางามครับปีนี้ วันนี้ครับวันที่21นะครับ21ตุลานะครับพ.ศ. 2565นะครับ เกี่ยวนาแรกแฮกหมานนะครับ ของทีมงานเสี่ยชัย ของเฮา ปีนี้เก็บรถไว้3คันนะครับ ก็มี 105X นะครับ 93G นะครับ กับDC 70G พัดนะครับ ปากขยาย95หมดนะครับ เนี่ย สองคันคือ ปาก105ครับ 105X กับ 93นะครับ 93เนี่ยขายก็ขายนะครับ ขายในราคา650,000 บาทนะครับต่อรองได้รถปี63นะครับ วันนี้มาพบพ้อกันครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่มาสนใจนะครับมาชม รถเกี่ยวร้านบีพีแทรกเตอร์นะครับ เสี่ยชัยก็บอกว่าโอ้ขอขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจ ร้าน บีพีแทรกเตอร์ของเฮานะครับ ก็ บ่าวเล็กก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่ติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับ ให้ ช่องบ่าวเล็กได้ พันผู้ติดตามนะครับ หรือว่า 4,000 ชั่วโมงนะครับก็สิได้ เพื่อสร้างรายได้นะครับ เพื่อว่าเป็นค่าน้ำหมกน้ำมัน ไปท้าย รถให้พี่น้องในเมืองนะครับ นี่ครับปีนี้น้ำนะครับ น้ำเยอะ105กะบ่ค่อยยั่นนะครับเพราะว่า ยกกิโลขึ้นได้นะครับยกตัวขึ้นเองได้นะครับ ดีจังหนึ่งนะครับ105ครับปันคันนี้ปีนี้เสี่ยชัยไม่ขายนะครับ เก็บไปเกี่ยวให้พี่น้องก่อน เพราะให้ ลูกน้องมีงานพอได้เฮ็ด นะครับ เสี่ยชัยก็ จ้าง พนักงานกับมิตรลูกตะหลานนะครับ มิตรน้องตะนุงมาเฮ็ดซอย นะครับเขาเครื่องรถนะครับ เพราะงั้นตรงนี้จะเครื่องเลยเครื่องรถคุณบอก ผมยืนอยู่บน ขั้นแท่หน้านะครับ เชียงข้อผม โอ้ เขาอุบาทอุบายงามคักงามเนี่ยครับปีนี้ นะครับ เขางามหลายครับปีนี้ นะครับพี่น้องสนใจกะ ที่โทรมาให้ไปเกี่ยวเขากับไปครับ เบอร์โทรรับเสี่ยชัยกะนะครับ 085-196-6344 นะครับ เสี่ยชัยรับสาย เสียมาชมรถอยู่บ้านกับพ่อมีนะครับ รถอยู่บ้านกับพ่อมีให้พี่ให้น้องอยู่ในช่วงนี้ นะครับมีเซ็ต 70G นะครับ DC 70G พัดนะครับเหลือตู้แอร์3คันนะครับ เดี๋ยวสิ ถ่ายคลิปให้ลงรายละเอียดในเมืองนะครับว่า ราคาเท่าไหร่นะครับ เป็นคลิปหน้านะครับ นี่ครับโอ้ยสวรรค์เข่าครับปีนี้ ข้าวงามมากครับ แล้วเพิ่นว่าราคา13 บาท13 บาทพอค่าก็ถอยคือเก่าครับ ปีนี้ ปีกายนี่น้ำมันแพง ปีนี้ก็แพงอยู่คือเก่า ราคาเกี่ยวกับทอเก่านะครับ รายละ500คือเก่านะครับ แต่ก็บ่เป็นปัญหาครับขอให้ได้เกี่ยวให้พี่ให้น้องนะครับ อย่าใช่ว่า พอได้ค่านุ่งน้ำมันพอได้ค่าซึกล้อจักน้อยก็เอาแล้ว ซอยๆกันไปครับปีนี้ นะครับตอนนี้ช่างใหม่เป็นคนขับนะครับขั้นนี้ ช่างใหม่โคกสูงนะครับ นี่ครับไปเกี่ยวคำนะครับมาเกี่ยวคำนะครับเมื่อนี้เพราะว่า ไปส่งรถให้พี่น้องทางอำเภอพระวัดนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด ครับเพิ่งมา ที่เขียนกันเลยว่ามาเกี่ยวให้แน่ว่าซั่น นะครับก็เลยมา เกี่ยวให้ท่านเขา13 บาทเพิ่นว่า ก็เลยมาแหกมันนะครับปีนี้ นะครับมีลมน้ำแน่ ยืนน้ำแน่ครับลมมันแห้ง ทีนี้ครับแดดลมลบตกครับ แดดใกล้ที่ลงแล้วครับเนี่ย เวลา4 โมงกว่าๆครับ ตอนนี้พลขับนะครับก็คือช่างใหม่นะครับ ครับน้ำกระไรเนี่ยครับเรายกขึ้นนะครับ ปีนี้น้ำไหลครับพี่น้องเฮา ทางชุมพล น้ำไหลคักไหลเนี่ย ทางอำเภอชุมพลบุรีนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ น้ำกระท่วมบ้านผมเมื่อเก่าท่วมข้างบ้านท่วมถนนนะครับ มาถึงในตัวบ้านมาไหน นี่นะครับเข่าเกือบท่วมรถครับ ขนาดรถ105X นะครับตอนนี้ นะครับหญ้าข้าวยืนสวยงามครับ นี่ครับดันได้นะครับ เขายืนนี่ดันได้เพราะต้องห่วงพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เสี่ยชัยคุมงานเองครับวันนี้ นี่ครับสนใจอยากมาชมรถได้ครับอยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีนะครับ หรือโทรสอบถามเสี่ยชัยก็ได้ 085-196-6344 นะครับ นี่ครับดันได้นะครับ เขายืนก็ต้องห่วงพี่น้อง เกี่ยวดันคอสปริงนะครับ คันนี้ DC 105X นะครับ แปลงนี้เขางามหลายครับแปลงนี้ นี่ครับวิ่งเร็วได้นะครับ เสี่ยชัยสั่งลุยครับ หน้าแรกแหกหมานครับพี่นี่พี่น้องเอ้ย น้ำกระไหล ฝ่าวเกี้ยวฝ่าวได้แน่เพิ่นว่า เข่าโล13 บาท เต็มแล้วพี่น้อง นี่แหละล่มตกนะครับ เต็มแล้วครับเอาเข้าไปที่ก่อนครับ โอ้ รถอยู่บนครับอยู่ข้างบนโน่น นี่นะครับแดดลมล่มตกแล้วครับมื้อนี้ DC 105X นะครับ มาเกี่ยวเขากข15นะครับ เกี่ยวเขานาปีครับมื้อนี้ นะครับใกล้จะเสร็จภารกิจแล้วครับมื้อนี้ หล่มแน่ ยืนแน่ครับตอนนี้ นี่ครับแดดลมลมตกแล้วครับ นี่เขามาอยู่ที่ โอ้ยุง อยู่ที่บ้านยางชุมเหนือหมู่12นะครับ อยู่อำเภอชุมบุรีเฮานี่เอง กับ 105X ของทีมงานเสี่ยชัยนะครับ นี่นะครับ DC 105X นะครับของร้าน บีพี แทรกเตอร์ นะครับก็เหลือแค่นี้นะครับ ครับนี่เสี่ยชัยเจลินกับมาเอาน้ำมันมาส่ง นะครับ นะครับก็ ผมก็ขอจบคลิปไปซ้ำนี่นะครับคำแล้วนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อบ่พลาดการติดตามคลิปต่อไปนะครับให้ช่องบ่าวเล็กนะครับเด้อ ขอบคุณครับ